อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องบอลกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ คลิปนี้จะมาลองด่านใหม่ด่านมันชื่อว่าอะไรเนี่ย คือไม่อยากอ่านเลยกลัวอ่านผิด ด่านแรกผ่านแล้วนะครับ ส่วนด่าน 2 ยังไม่ผ่านนะครับ vs Gogeta นะครับผมเราจะจัดทีมตามเขา รู้สึกว่าจะใช้ทีม 5 สีเหมือนกันหรือเปล่า ใช่ไหม ทีมนี้ใช้ผ่านได้ปะวะ น่าจะได้ละมั้ง โอ้แต่ละคนใช้ทีมหน้าตาแบบนี้กันเหรอ เห็นเขาใช้จอมมารบูครับผมนี่ใส่ไปเลยครบ5สี คือตัวหลังเราเปลี่ยนได้ไหมเอาเป็นโกคู3ได้วะ เนี่ยเสียดายทีมมาจินบูซาก้าผมไม่มีไงไม่มีโกคู3โกฮังนี่มันนำอะไรอะมาจินบูซาก้าแต่นำ150คือไม่ต้อง 100% ก็ได้มีวะเฮ้ย 100% แจมคือมีกี่รอบวะเนี่ย ไม่ได้ดูด้วยว่ามีกี่รอบ เราต้องเอาใครยืนหน้าวะเนี่ย โกฮังแล้วกัน โกฮังยืนหน้า โอเค เก็บลูกแก้ว เก็บลูกแก้ว แล้วก็เก็บลูกแก้ว โกฮังศึกชิงเจ้ายุทธภพตัวหลังคือดีมากนะหลังจากที่ได้ ECA อ่ะคือตัวก็ได้ไม่ยากแล้วก็ ECA ก็ไม่ยาก และแม่งก็โคตรดี ของดีที่ควรมีนะบอกไว้เลย บักเขาให้ อุ้ย ผมไปดูมาตอนที่เล่นด่านหนึ่งอะ stage หนึ่งอะเหมือนจะมี 4-5 wave ปะวะ ใช่ไหม มันเรียกเป็น wave ปะวะเกมนี้ <laughs> โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโกฮัง สักเท่าไหร่กันเชียว เท่าไหร่กันเชียวโดนซีลด้วยอุ้ยมีซีลด้วยด่านนี้ บอกเลยว่าเงื่อนไขไม่รู้จัดทีมตามเขาแล้วก็รู้แค่ว่าต้องใช้ทีมที่5สี ทีม5สีโอ้ ร่างสุดท้ายก็ต้องเป็นโกจิต้าบูใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ถ้ามาทรงนี้เหมือนของโบลี่อะโบลี่มีกี่ stage น่าจะ4ป่ะ4 stage ไม่ใช่4 stage 4 wave มันเรียกว่าอะไรวะ4ด่าน <laughs> ไม่รู้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรกันก็คอมเมนต์บอกด้วยเนาะนะครับ <laughs> มันเรียกว่า wave หรือด่านหรือ stage อะไรไม่รู้ ไอ้ ติดคริซะด้วย โอ้โหโก3อยู่ด้วยกันอย่างชอบไปเลย ยืนอยู่ด้วยกันไปเลย โคตรชอบเลยนี่เก็บลูกแก้วเยอะๆเอาฮิวเลือด เอ้ยอยากได้วะ ผมสุ่มไปเยอะมากอะไอตัวเนี้ย คือระหว่างทางที่ก่อนจะมา9ปีผมไม่เก็บเพชรเลยนะเว้ยคือก่อนที่9ปีจะมาไม่ถึงอาทิตย์มั้งผมก็สุ่มตู้กินิวไป200ซึ่งไม่เก็บเลย ผมสุ่มทุกตู้ตู้อะไรมาสุ่มหมดและแม่งก็ไม่ได้ มันจะมีตู้หนึ่งที่มีโกคู3กับไอ มันชื่ออะไรวะ ฮิวเดการเหรอคือมันอยู่ใน movie หมัดมังกรอะนะครับได้ตัวนั้นมาแต่ไม่ได้โกคู3ส่วนโกคู3กับจอมันบูก็ไม่ได้กีนิวก็ไม่ได้แล้วเหมือนจะมีอะไรมาขั้นคือผมสุ่มทุกตู้อะไม่ได้สักตู้เลยเว้ย ดวงไม่ดี <laughs> defense 300,000ใช่ไหมโหอยากให้ลูกแก้วแดงกับไอ้โกคูเบจิต้าวะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก บูยังไม่ได้ stack ใช่ไหมเพิ่งโผล่มาไม่เป็นไร เอ้ยทำไมไม่เก็บลูกแก้วตรงกลางวะสีเหลืองนะ อู้ 40,000เลยนะ เจอบู แล้วก็จะไป ถ้าอย่างนี้ก็จะไปโกจิต้าไม่น่าจะมีร่างผมดำหรือเปล่าไม่น่ามีหรอกมั้ง หรือมีวะ ถ้า ดูจากสภาพแล้วน่าจะไปซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ซูเปอร์ไซย่าบูเลย แต่ทำไมคลับคล้ายคลับคลาที่ตอนดูเนี่ยเหมือนมันมีห้าด่านวะ บอส5ตัว <laughs> ไม่รู้ชอบตัวนี้จัง เนี่ยนอกจากทีมซามัสแล้วก็เนี่ยแหละมาจินบูซาก้านี่โคตรชอบเลยแต่ละตัวนี่คือแบบ โอ้ damage ดีฟง defense หลบเหลบ แล้วก็ตีสวนอย่างเบโต้เนี่ย โคตรดี โคตรดี stack ดีฟง defense ไปเรื่อยๆมันๆ อันนี้คือไปจำเขามานะไม่ได้แบบอ่านแล้วเข้าใจเองนะ <laughs> ไปจำเขามา บักเขาให้บักเขาให้โดนทำให้ตายด้วยนั่นไง ไหวไหม น่าจะรับไหวแหละเมื่อกี้ตีไป2ทีป่ะวะ อุ้ย300,000โอ้โหมึงไม่หลบ <laughs> ไม่หลบทำไมตายล่ะพี่ โอเค โอ้ย memory ทำงานเราควรแปลงร่างไหมยังไม่ควรหรอกเนาะนะครับ200,000กับ320,000แล้วก็130,000เก็บลูกแก้วสีแล้วกันเนาะ แก้วสีลูกแก้วสีคิวเลือด อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไปเลย8,800,000ชอบว่ะตัวเนี้ยไม่กูไม่ได้วะรอเหรียญแรกก็ได้เผื่อจะมาในอนาคตโอ้โห damage แต่ละตัวสะใจนั้นโดยเฉพาะหมัดมังกรตัวนี้ ใช้บ่อยมากช่วงนี้ บักกะไวโอ้ย ก็ชอบเลย แปลงร่างเลยครับ ซูเปอร์ โกเทนคริส อ๋อมาซูเปอร์ไซย่าเลยโอเค โกฮังแปลงร่างได้ ผมแปลงแค่ตัวนี้พอเพราะว่าจะเอา สวน คุณสวน370,000กับ690,000แล้วก็230,000สลับ defense นะครับ damage ไม่ต้องดูช่างแม่งมัน เก็บไปเลยเก็บไปเยอะ เก็บไปเยอะ เก็บไปทำไมแต่เก็บไปเยอะ ช่วยอะไรเปล่าไม่รู้เก็บไปเยอะ โดนถ้าไม่ตายก่อนเลยครับผมจังหวะนี้ damage ไม่ใช่ damage defense 320,000 370,000นี่หว่า รอดไหมเนี่ย โจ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 330,000โอเคได้อยู่ <laughs> ทำไมโกฮัง damage เอ้ยไม่ใช่ damage stat ไอ้ defense น้อยจังวะ มันไม่ค่อยได้ตีใช่ไหมนั่งเล่นมาก็จำไม่ได้โอ้โห9.2 ล้านแล้วครับ9.2 ล้านแล้วครับ ไป ฉับเข้าให้ นึกว่าจะต่ออุ้ยตีธรรมดาติดคี เบจีโต้ ลุย วิเดี๋ยวนะ ลุ้น ถ้าไอ้ โกลเด้นคูด มันจะหลบหรือเปล่าเผื่อมันไม่หลบ เพราะว่ามันอาจจะโดน damage แรงก็ได้นะ หรือเปล่าวะหรือวันตีแล้วได้การ์ดวะ นี่ไงอุ้ย5.2 ล้านส่วนที่สะใจ7.3 ล้านครับผมสำหรับโกเทนครุส ซูเปอร์ผีน้อยคามิกาเซ่ attack เบิร์นต่อ10 ล้านแล้วครับผม10 ล้านก็แย่แล้ว10 ล้านแหละถูกแล้วกูมั่วแล้ว <laughs> เอาไป แต่ตัวเห็นไหม damage มันสะใจมากเลยนะทีมเนี้ย ก็ชอบเลยผมหลบเป็น Ultra Instinct โอ้ว่าแล้วมันต้องโดนแรงว่าแล้วมันต้องโดนแรงโดนที79,000นะครับยังไม่ต้องแปลงลงแปลงร่างนั้น เก็บ ธรรมดาแล้วก็ให้บูเก็บสีเหลืองเพื่อ heal นะครับบู defense เท่าไหร่น้องโอ้ย200,000เองเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหลือ160,000เดี๋ยวนะถ้ามันผ่าน turn มานานๆมันจะ defense ลดเหรอตัวเนี้ยไม่รู้นะช่างมันเถอะ บักเอาให้ยังรับได้คือไม่รู้ความสามารถอะไรทั้งนั้น มั่วไป ซัดมัน เอ้ย Active Skill ของตัวนี้มันคืออะไรวะ ลืมอีกแล้ว มันเปิดแล้วทำ damage ป่ะวะ damage แต่ละที จวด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 เอาไปอีก8 ล้าน เบิ้ล2ทีขี้แตกโอ้ย damage มันสะใจโดนทำไปตายไปเนี่ยนั่นไง จะเป็นไรไหมเนี่ย เลือดไม่เต็มด้วย สีชนะแล้วไงเอาไว้รับได้อยู่เนาะ นึกว่าดีเป็นเหลือน้อยแล้วจะรับไม่ได้ <laughs> เราไม่รู้ความสามารถไง หมัดมังกร11 ล้าน เบิ้ลอีกทีแตก แตกครับผม สะใจจริงๆว่ะโอเคโกจิต้าบรู โกฮังเป็นไง590,000 590,000พอวะช่างมันเถอะยังไม่แปลงร่าง ยังไม่แปลงร่างไม่แปลงร่างปล่อยอย่างนี้ก่อน อุ้ย เก็บไป ช่างมันเถอะลิงก์มันดีอยู่แล้ว ลิงก์มันดีอยู่แล้ว ขอฟาดขอฟาด ขอฟาดด้วยดาบ บูอ่ะมึงฟาดด้วยดาบโอ้ย damage อย่าบอกนะจะ รอบเดียว ถ้าไม่ตายรอบเดียวอีกเหรอ อีกสักหน่อยไหมอีกสักนิดนึง หมดละ <laughs> เฮ้ยโกจิต้า โดนถ้าไม่ตายเอ้ยเบจิโต้ถ้าไม่ตาย น่าจะรับไหวอยู่มั้ง บอกเลยว่ามาแบบไม่รู้อะไรเลย แต่คิดว่าน่าจะผ่านนะเฮ้ยมึงไม่เบิ้ลกันเลยเหรอคือมึงไม่เบิ้ลถ้าไม่ตายกันเลยเหรอ หยอดนาเขาโอ้ย7 ล้านซ้ำโดนทำให้ตายแล้วหลบชีได้ไหม หลบไม่ได้หรอก อยากได้วากุจิต้าตัวเนี้ยโคตรเท่เลยคือมันเก่งน้อยกว่าโบลี่ช่างแม่งเลยมันเท่อะแค่นั้นจบ 140,000ได้อยู่ 140,000ใช่ไหมหยอดหน้าไปอีกหนึ่งที700,000เอ้ย7 ล้าน เอาไปอีกหนึ่ง เอาไปอีกหนึ่งที ยอดนะ <laughs> เอ้ยโห รับสบายสบายบือซีเบลเอ้ยขอดู Active เป็นยังไงวะ เอ้ยเราข้ามแอนิเมชันนี่หว่าโถเอ้ย จบละ400,000 ฮิวไปเลือด400,000 ชิวๆโถเรากดข้ามถ้าไม่ตายเลยไม่ได้ดูเลยว่า เอ้ยเรากดข้าม Active เลยไม่ได้ดูเลยว่ามันหน้าตาเป็นไง Active Skill อย่างจบเฮ้ยเหลือไปถึงโกฮังแล้วไม่น่าจะเหลือนะเบิ้ลขนาดเนี้ย คืออยากให้โกฮังแปลงร่างแล้วปิดเกมไงไม่น่าจะเหลือแหละดูจากสภาพ แม่งตีเบิ้ลเฮ้ยหลบว่ะ หลบว่ะหลบว่ะ น่าจะจบแค่ตัว2นั่นแหละ เฮ้ยแต่ damage มันลดลงแล้วนะ เหลือแค่7 ล้าน สวบก็ให้เฮ้ยไม่ตายหรอก น่าจะถึงแม่งเบิ้ลทีนี้มึงเบิ้ลทีเมื่อกี้ไม่เบิ้ล สวบก็ให้ยังเหลือยังเหลือเฮ้ยลิ้นพันกันละ คนหนึ่งคูดตีเบาๆหน่อยนะน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 พอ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 เฮ้ยคนหนึ่งคูมันจะรับได้ปะวะ คนหนึ่งคูมันจะรับได้ปะวะคนดู บักก็ให้เอาแตกไปก่อนโอเค <laughs> กังวลเลย <laughs> โกกุสาแม่งโดนหนักเกินเมื่อกี้เนี่ยใจหายใจคว่ำแม่งเหลือ 69,000 โอเคภารกิจมันเสร็จหมดแล้ววะคือภารกิจมันต้องทำอะไรบ้างก็ไม่รู้นะรู้แค่ว่าผ่านด่านแล้วก็มี5สีแหละนอกนั้นไม่รู้ว่าทำภารกิจครบหรือเปล่าเหลืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร ห้ามใช้ support item เหรอภารกิจอ่านไม่ออกคือมันห้ามใช้ support item เหรอของด่าน1ด้วยของ stage 1ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปเล่นที่หลังเพชรเท่าไหร่นะอันนี้อีก3เม็ดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมเพชรฟรีเพชรฟรีไปแล้วบ๊ายบาย